สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ขอขอขอคนละทางเพื่อน เออ สวยครับ ยิงผมทำไมครับเพื่อน โอเค ผมขอชุบนะ กระสุนปืนผมหมดแล้ว มีสิบนัด ผมก็บอกว่ารวมได้สิบนัดเลยอะครับ เฮ้ย เอ็งมาได้ไงครับเนี่ยสหาย อืม อยู่ไปเลยครับเพื่อน ผมไม่กล้าวัดอยู่แล้วครับ โอเค ยิงโดนเฉยเลย อ้าว แล้วเข้าหัวต่อซะงั้น ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับ ว่าอย่าคาดหวังเรื่องสับยิงแบบแม่นๆเด็ดขาดนะครับ เออ อันเนี้ยยิงโดนได้ก็ถือว่าฟุกมากแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย ถือว่าได้อยู่นี่หว่าท่านผู้ชม โอ้โห ยิงไม่ออกว่ะเฮ้ย โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ผมอย่างโลกเลยครับ เฮ้ย อืม ไม่โดนอีกแล้วครับ โอเค อันนี้โดนอยู่ อ้าว เวรกรรมเข้าผิด โอ้โห อื้อหือ เจ๋งดีว่ะเฮ้ย มองเป้าดีๆครับท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาไม่ทันสังเกตผมครับ โอ้โห ลมชิบเป่งไอ้โบ๊ท อือหือ
Double kill, multi-kill.
อ้าว เวรกรรมกระสุนหมดครับ โอ้ นี่ตัดมาก่อนครับหนึ่งคิว ทำไมเขามาได้ถูกจังหวะอย่างนี้ล่ะครับเนี่ย โอ้โห ผมอุตส่าห์ว่าจะเนียนสักหน่อย เรียบร้อยครับ เออ ระเบิดพลีพี่มาแล้วน้องสาว โอเค เมื่อกี้ผมยิงไม่ออกเพื่อน อีกคนนึงจะโผล่ไหมเอ่ย ถ้าเขาไม่โผล่ผมว่าผมมาปาระเบิดดีกว่าครับถ้าอย่างนั้น อ่า เป็นยังไงล่ะ โอเค รู้เรื่องครับเพื่อน ข้างหน้าผมมีครับเสียงเท้าออกอยู่ท่านผู้ชม อ่า ผมตัดให้แล้วครับเพื่อนไม่ต้องห่วงครับ เมื่อกี้ sniper ไกลๆหนึ่งคนครับ เหลือกันอยู่สองคนใช่ป่ะ โหเพื่อน เล่นสามวิก็ไม่บอกครับ
Special point. Double kill. Headshot.
ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้โบ๊ทอย่าโลก อย่าโลก ไอ้โบ๊ท โอ้โห แล้วพี่ติดแสงตัวเองด้วยไงเมื่อตะกี้นี้ โอเค รู้เรื่องครับเพื่อน โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ว่าจะไม่เสียเลือดครับ อยู่มุมไหนกันอีกครับสหาย
Kill them all. Affirmative.
แต่ผมคิดว่าผมน่าจะต้องหยุดสับไปก่อนว่ะท่านผู้ชม เพราะผมสับทีไรยิงไม่ออกทุกทีครับ อ่าโอเคเพื่อนเราตัดไปแล้วครับท่านผู้ชม อะไรมันจะลมขนาดนี้วะเนี่ย โอเคเข้าแล้วครับ
Fire in the hole! Fire in the hole! Enemy down. Fire in the hole!
เขาติดแสงหรือเปล่าครับเนี่ย เอ็งเดินมาโดดๆคนเดียวเลยเหรอครับเพื่อน
Grenade. Headshot. Headshot.
งง Fire in the hole! Fire in the hole! Hole!
เสียดายจังเลยฮะ ปาระเบิดไปสามลูกไม่ได้สักลูกครับ
Fire in the hole!
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนขอทางหน่อยครับ มี sniper เพิ่มอีกหนึ่งคนครับเพื่อน ผมอ้อมมาก่อน เขาน่าจะอยู่ข้างหน้าผมเลยครับท่านผู้ชม อ่าผมเล่นกับสองทางได้ครับ เวนเอ้ย กระสุนหมด อย่า อย่าเพิ่งวิ่ง
ภารกิจล้มเหลว
ให้ตายเถอะ ผมต้องมองเขาวิ่งต่อหน้าต่อตาครับท่านผู้ชมกระสุนปืนหมด โอ้โห อย่างซวยเลยนะครับน่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หลังจากที่ผมได้เล่น Dragunov ไปในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมจึงทำให้ผมคิดได้แล้วครับว่าถ้าผมอยากจะเล่น Dragunov จริงๆเนี่ยผมควรที่จะต้องไปเล่น Gen สองนะครับเพราะว่าตัว Gen สองเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องสับยิงแล้วนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมยังต้องการความคลาสสิกอยู่หรือว่าความเท่ในเวลาสับปืนอยู่เนี่ยผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเล่นตัว Gen หนึ่งนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยขอย้ายไป Gen สองแทนก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ